إذا جاء حرف العلة في أول الفعل كما في وقف، يسر، يسمى فعلا معتلا مثالا مثالا.
วะจาดาแปลว่าอะไรฮะพบวะซอลา
พบ
ถึง
วะซานาช่างวะอาดา
สัญญา
วะดออา
วาง
วะฮาบา
ให้
วะจาบา
ต้องเหรอ
วะกอฟา
หยุด
ชื่อของมันนะเขาเรียกว่า فعل معتل มันจะมีตัววาวอยู่ด้านหน้าเสมอวะจาดาวะซอลาวะซานา วะอาดาวะดออาวะฮาบาวะจาบาวะกอฟานะฮะแล้วก็มันมีอีกนะครับการผันของกริยาในรูปของไอ้พวกนี้นะฮะก็คือง่ายเองนะฮะวะจาดานะก็คือพบแล้ว ดังนั้นให้บอกว่ากำลังพบนะกริยาในรูปของปัจจุบัน ให้ตัดตัววาทิ้งและก็ใส่ตัวยะ ใส่ตัวยะให้แสดงถึงรูปของปัจจุบันนะครับแล้วก็ตัวที่สองของมันนะฮะให้ออกเสียงสระอี แล้วก็ตัวที่สามของมันนะฮะให้ออกเสียงสระอูนะฮะดังนั้นวาจาดายาดีดู ทีนี้ลองผ่านดูนะฮะวากอฟา
ยาจี
อ่าวาซานะ
ยา
ยา
ซีนู
ซีนุ
วาซอลา
อู
ยาซินู
วาจาบะ
ยาจีบุ
ยา
วาอาดะ
อาอิดู
ดู
อี
ดู
ดู
วาลาจา
ลา
ยาลี
ยาลิจู
ยาลีจู
วาดออา
ยาดิอุ
ยาบีอู
ยา
ไม่ได้ออกเสียงยาดีอูแต่ให้ออกเสียงยาดออูฮะวาดออามุดอระของมันนะจะกลายเป็นเอ่อยาดออูลิอันนาเป็นเพราะว่ามันมิสลูนะฮะเหมือนกับว่าซาฮาบะยะซฮาบู มันอันเดียวกับคำว่ายะซฮาบูวาฮาบะอันนี้ก็เหมือนกันฮะอันนี้คล้ายๆเหมือนกับด้านบนฮะ ดังนั้นก็จะเป็น
คาบู
นะ
ยาฮาบูโอเคนะฮะก็คือปัจจุบัน ทีนี้ในรูปของคำสั่งเราจะสั่งก็ต่อเมื่อมาจากของปัจจุบันดังนั้นเขาให้มากริยาในรูปอดีตเราต้องผันกริยาในรูปอดีตกลายเป็นปัจจุบันพอเราได้ปัจจุบันปุ๊บต้องมาอยู่ในรูปของคำสั่งคำว่าหยุดในภาษาอาหรับคืออะไรฮะหยุด
วา
วะกอฟา
นะ
วากอฟา
ในรูปของปัจจุบัน
ยากีฟู
กิฟู
ตัดตัววาลทิ้งนะฮะแล้วก็ใส่ตัวยะเข้ามาแล้วก็ในรูปของคำสั่งเราต้องตัดตัวยะทิ้ง นะฮะเพราะว่าตัวยะใช้ในรูปของปัจจุบันเท่านั้นแล้วก็ตัวสุดท้ายของมัน ให้ออกเป็นสระตายดังนั้นอ่านว่าอะไรฮะ
กิฟ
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 เยี่ยมมากครับก็คือกิฟ กริยาอื่นก็เหมือนกันนะครับสิ่งที่เขาใส่ตัวตะเป็นเพราะว่า เราจะบอกว่าคุณไงฮะ ยากีฟูก็คือเขาเขาหยุดดังนั้นบอกว่าคุณหยุดก็คือตากีฟูนะแต่เราจะสั่งเขาจะจะสั่งคุณนะฮะมันก็เลยต้องใส่ตัวตะเข้ามา ดังนั้นต่อมาฮะตาซีนู
สิ้น
วาซาเน่ก็คือชั่งน้ำหนัก ก็คือยาซินูกำลังชั่งน้ำหนักซินจงชั่งน้ำหนักวากอฟาหยุดแล้ววากอฟาเนี่ยมันจะมีสองความหมายฮะแปลว่ายืนกับคำว่าหยุดก็ได้ยากีฟูก็คือกำลังหยุดกิฟจงหยุดเราสั่งฮะจงหยุดแล้วก็ตาอีดู
عد.
ตาฮาบะ
حب.
ตาดออู จังหวะ
ด
ดอดอ